สมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้ เจ้าอาวาสวัดกระพังสุรินทร์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนางยุพา ทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีถวายผ้ากฐินและผ้าป่า เพื่อพัฒนาวัดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 6 รอบ 72 พรรษา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา โดยนางยุพา ทวีวัฒนะกิจบวร กล่าวว่า การถวายผ้ากฐินและผ้าป่าเพื่อพัฒนาวัดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนวัดพุทธในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่จังหวัดสงขลา ยะลา นราธิวาส และจังหวัดปัตตานี ซึ่งรวมทั้งสิ้น 302 วัด โดยส่วนใหญ่เป็นวัดที่ยังตกค้างกฐิน ไม่มีเจ้าภาพกฐิน หรือบางวัดจัดเป็นพิธีทอดผ้าป่า เพื่อช่วยเหลือในการทำนุบำรุง และสร้างกำลังใจให้กับพระสงฆ์ที่ยังคงปฏิบัติศาสนกิจในพื้นที่ ท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบ ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดได้สำรวจวัดที่ต้องการความช่วยเหลือ ทั้งในสายธรรมยุตและมหานิกาย โดยวัดเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นวัดบ้านเกิดของพระสงฆ์ในพื้นที่ ซึ่งพระสงฆ์มีความตั้งใจที่จะรักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่ในผืนแผ่นดินเกิดของตน โครงการนี้จึงเป็นการสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันทำนุบำรุงศาสนา และส่งเสริมให้พระพุทธศาสนามั่นคงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ด้านพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเปิดเผยว่า วัดพระธรรมกายมีความยินดีที่ได้รับความเมตตาจากคณะพระธรรมทูตให้มีส่วนร่วมสนองงานคณะสงฆ์ทั้งในและต่างประเทศ พร้อมสนับสนุนภารกิจในการสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยโครงการนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่พุทธศาสนิกชนและคณะสงฆ์ได้ร่วมกันถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แสดงถึงความจงรักภักดี และสืบสานพระพุทธศาสนาให้มั่นคง